โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานเป็นชุด Grand Touring นะครับ เป็นโปรเจกต์ใหญ่ของเราอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับ วันนี้ส่งรถกันเรียบร้อยนะครับผม อ่า วันนี้ถือเป็นโปรเจกต์ใหญ่คิวของเจ้า X-ADV เจ็ดห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใหม่กริบกริบนะครับ เป็นเจ้า Metallic Black นะครับ เป็นสีดำเงา นี่เลย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเพื่อนครับ โอเค วันนี้ลูกค้าผู้มีอุปการะคุณนะครับ เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับ สั่งจัดชุดง่ายๆเลยครับ เต็มลำนะครับ เพราะจะต้องออกไปเที่ยวแล้วออกไป touring นั่นเองนะครับสำหรับเจ้า X-ADV เจ็ดห้าศูนย์ เอ็กซ์ สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ใส่อะไรกันบ้าง อ้าวเรามาเดินดูกันเลยครับผมนะครับ ในจุดแรกที่สะดุดตาแล้วเห็นชัดๆเลยก็คือว่าการ์ดไฟหน้านี่ฮะชุดนี้ฮะ การ์ดไฟหน้าชุดนี้เป็นของแบรนด์ SRC นี่ครับแบรนด์ SRC ก็ถือเป็นแบรนด์มาตรฐานนะครับที่ผลิตทำผลิตภัณฑ์แล้วก็ทำผลงานออกมาให้กับ X-ADV ทุกรุ่นนะครับ นี่ฮะสวยงามแบบนี้ตัวการ์ดไฟหน้าเนี่ยเขาจะมีให้เลือกสองสีนะเพื่อนนะก็คือสีเงินแล้วก็สีดำนะครับคันนี้เราเลือกจัดใส่สีดำให้ลูกค้าเพราะว่าเราต้องการคุมโทนนะครับให้เป็น black นะครับให้เป็นให้มันดูดุนะครับคอนเซปต์คันนี้คือเราต้องการให้มันดูดุนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราภาคภูมิใจเหลือเกินก็คือการ์ดครอบ นี่ฮะแก๊ป นะฮะแก๊ปครอบไฟนี่ครับแก๊ปแก๊ปครอบไฟทำไว้เพื่ออะไรนะครับทำไว้เพื่อกรณีที่เราไม่ต้องการให้ตัวไฟสปอตไลท์ของเราเนี่ยนะครับมันฟุ้งนะครับฟุ้งขึ้นบนนี่ฮะ เป็นแก๊ปครอบไฟนะครับอ่าไล่ลงมาครับเป็น crash bar นะครับ crash bar ตัวชิ้นงานนี้ก็เป็นชิ้นงานของอ่า จี วี อิตาลีนะครับก็มาตรฐานเลยทีเดียวนี่ครับ อ่า ยึดแบบนี้ครับ จุดยึด มาพร้อมประกับการสไลด์ตัวนี้ของ จี วี แท้ๆเขาเลยนะครับก็จะให้มาด้วย นะครับอ่าแล้วก็ เมื่อเราติด crash bar แล้วเนี่ยนะครับเราก็มีพื้นที่ที่จะใส่ที่วางแก้วนะครับใส่แก้วกาแฟเราจะใส่ที่วางแก้วให้สองฝั่งเลย นี่ครับ อ่าฝั่งนี้ด้วย นะครับแล้วก็เติมเต็มนะดูหรูหราขึ้นมาอีกเบอร์หนึ่งเลยนะครับก็คือเติมเต็มด้วยแผ่นพื้นวางเท้า X-ADV นะครับเป็นงาน โอ อี เอ็ม ของ Honda นะครับนี่ฮะ แผ่นพื้นวางเท้าตัวนี้ดีคือดีกว่าเดิมอย่างไรนะครับก็คือมันหนึบกว่าเดิมยางมีคุณภาพมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ดูด้วยลวดลายมันทำให้รถดูมีมิติแล้วก็ดูแพงขึ้นมาอีกเวลหนึ่งเลยนั่นเองเพื่อนครับ อ่าไล่มาข้างบนครับในส่วนของชุดบนเนี่ยนะครับอ่าลูกค้าโจทย์ก็คือต้องการบาร์ที่จะใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมในการเดินทางนะครับเราก็เลือกจัดตัวบาร์นี้เป็นบาร์อลูมิเนียมของ Kappa Italy นี่ฮะเป็นงาน ซี เอ็น ซี อลูมิเนียมสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ แต่เจ้าตัวบาร์อลูมิเนียมของ Kappa Italy ตัวนี้เป็นอ่าอลูมิเนียมบาร์เนี่ยนะฮะมันเป็น universal ก็จริงนะเพื่อนครับแต่ด้วยความกว้างของมันเนี่ยนะครับก็คือบริเวณจุดยึดของเขาตรงนี้นะครับมันจะยึดไม่ถึง นะครับยึดไม่ถึงรูน็อตที่ตัวแผงคอ นะครับนี่ฮะชุดแฮนด์ตุ๊กตาแฮนด์เนี่ยมันไม่ถึงเพราะนั้นเราจึงต้องเสริมในส่วนของตัวอะแดปเตอร์เข้าไปหนึ่งชุด นี่ครับ อ่าเราเสริมชุดอะแดปเตอร์เข้าไปซึ่งอะแดปเตอร์นี่จะมาพร้อมกับบูท นะครับนี่ฮะ แล้วพอเราใส่อะแดปเตอร์แล้วนะครับเราจึงมีพื้นที่ที่จะใส่อลูมิเนียม smart bar แบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วยที่ยึดโทรศัพท์ นะครับของ MotoWolf ที่เป็น X Series ตัวนี้นะครับถือว่าแข็งแรงเลยทีเดียวตัวนี้ นี่ฮะ แล้วก็มีสายรัด มาให้แบบนี้เลย โอเค อ้าวจุดที่โดดเด่นที่สุดแล้วก็เป็นจุดที่สวยงามที่สุดแล้วก็ดูมี มิติมากขึ้นมากๆเลยนะครับก็คือตัวชิวหน้า นะครับชิวหน้าตัวนี้เป็นชิวหน้า จี วี อิตาลีแท้ๆตรงรุ่นเลยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ครับ อ่าลักษณะดีไซน์ของเขาก็คือ นะครับดีไซน์กว้างขึ้นตัวปีกเนี่ยจะผลักลมออกด้านข้างมากขึ้นส่วนตัวตัวตัวบนเนี่ยจะสูงกว่าเดิมมากขึ้นนี่ครับส่วนส่งแบบนี้เลยนะครับ อ่าเพราะนั้นขี่ทางไกลสบายมากขึ้นตัวนี้ผมลองปรับลงมาสุดข้างล่าง นะครับก็จะไม่ชน อ่าไม่ชนตัวชิว นะครับ นี่ ปั๊บไม่ชนตัวกัดอ่ากัดไฟหน้า อ่า ปึ๊บ นี่ฮะปรับได้เหมือนเดิมปกติอ่าเมื่อกี้สูงสุดอ่ะครับปึ๊บอันนี้ปรับลงต่ำ ปั๊บ นี่ครับปรับลงต่ำสุด อ่า โอเคทีนี้มาที่พระเอกนะครับอ่าเลยอีกอีกรายการหนึ่งนะครับเป็นตีนเป็ด นะครับของ เอส อาร์ ซี เช่นกันนะครับนี่ฮะตีนเป็ดของ เอส อาร์ ซี ก่อนจะไปถึงพระเอกนะครับเรามีอีกรายการหนึ่งนี่ครับ อันนี้เป็นของตรงรุ่นเช่นกันนะครับจะเป็นตัวกันดีดนะครับของ Kappa Italy เขาเลย นี่ครับ Kappa Italy วัสดุเป็น เอ บี เอส คุณภาพดีอย่างดีขึ้นรูปนะครับมีแอบมีลาย Kevlar มาให้หน่อยๆนะครับแล้วก็ใช้ร่วมกับตัวขายึด นะครับขายึดตัวนี้เป็นขายึดตรงรุ่นนะครับของ X A D V นี่ฮะประกอบง่ายๆแบบนี้เลยซื้อไปติดตั้งเองได้นะตัวนี้นะนะครับตัวนี้แข็งแรงมากๆนี่ฮะ เป็นงานนอกครับเพื่อนครับโอเค อ่ะทีนี้มาดูที่พระเอกนะครับ ชุดปี๊บเป็นชุดปี๊บสามใบ โจทย์ของลูกค้าก็คือต้องการปี๊บอลูมิเนียมแบบจุใจจุใจ นะครับเพราะต้องวิ่งออกทางไกลต่างจังหวัดแล้วก็ขอความแข็งแรงนะครับระดับสิบนะระดับสิบก็คือระดับเต็มนั่นเองโอเคเราก็เลยจัดเลือกให้นะครับเป็นปี๊บอลูมิเนียม Panther Moto ตัวปี๊บบนเนี่ยเป็นปี๊บหกสิบห้าลิตรใส่หมวกกันน็อกได้สองใบนะครับส่วนปี๊บข้างเนี่ยเป็นชุดปี๊บข้างที่ข้างขวาเป็นชุดปี๊บข้างแบบเว้าหลบท่อนะครับเพื่อนครับดังนั้นแล้ว rack ก็ต้องเป็น rack เว้าหลบท่อ rack สั่งทำพิเศษครับ ใช้ร่วมกับ rack เอส อาร์ ซี ตัวนี้ นี่ครับ rack ท้ายเป็น rack ของ SRC เนี่ยฮะ อ่า rack ท้ายเป็น rack ของ SRC rack SRC ตัวนี้เป็นของตรงรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะเพื่อนนะนะครับ แต่เราต้องถอดมือจับออกนะครับ แล้วก็วาง rack ท้ายตัวนี้ลงไปนะครับ ใช้ร่วมกับ rack SRC ตัวนี้ได้เลย นี่ฮะ เสริมความแข็งแรงนะครับ ด้วยชุดค้ำหลังนะครับ เนื่องจากปี๊บบนเป็น หกสิบห้า ลิตร และเราต้องการความแข็งแรงให้กับตัว rack นะครับ แล้วก็เสริมการดีดเรียกว่าการโคลงนะครับ เพราะนั้นเราก็เลยเสริมนี่ฮะตัวค้ำหลัง เข้าไปให้ด้วย นะครับ ก็ได้ความแข็งแรงขึ้นไปอีกเบิงเลยนั่นเองอ่าทีนี้ถ้าเราเอาตัว ปี๊บทั้งหมดออกจากกล่อง แล้ว rack จะดูหน้าตาเป็นยังไง มันเทอะทะขนาดไหน หรือมันดูอะไรยากไหมขนาดไหนยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับผมอ่ากล้องกล้องมา อ่าเดี๋ยวจะถอดให้ดูนะครับ ในส่วนของตัวปี๊บบน Panther Mogo Moto นะครับ ก็ตามสูตรเลยปลดล็อกสไลด์ออกด้านขวา ในส่วนของตัวปี๊บข้างก็เช่นกันปลดสลักล็อก นะครับ เก็บสลัก ยกถอยหลังขึ้นนี่ฮะดึงเฉียงขึ้น ในส่วนของปี๊บข้าง นะครับ ข้างหนึ่งข้างหลบท่อ ตามเหมือนกัน นี่คือตัว แหลกข้าง Panther Moto นะครับที่เราสร้างเฉพาะให้กับ X A D V เลยนะครับ เป็น rack เว้าหลบท่อนะครับ นี่ครับ จุดสำคัญที่เราทำเพิ่มเติมให้กับคันนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็ทุกๆคันที่อยากได้เราก็สามารถทำให้ได้เช่นกันก็คือตัวนี้ฮะ เป็นการ์ดกันไอเสียอ่าตัวการ์ดกันไอเสียเนี่ยเนื่องจากว่าท่อเดิมเนี่ยของ X A D V มันพุ่งขึ้นครับเพื่อนครับ เราไม่ต้องการให้ไอเสียเนี่ยมันเป่าตัวปี๊บเวลาขับขี่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเสริมด้วยการ์ดกันไอเสียแบบนี้ให้นี่ฮะทำโดย Panther Moto ของเรา เหล็กหนาอย่างดีพ่นสียิงทรายอย่างดี นี่ครับ อ่ารอๆแบบนี้เวลาติดตั้งประกอบก็ง่ายๆครับ ใส่แบบนี้เลย ปึ๊บ ถูให้เข้าล็อกทั้งสี่จุด ปึ๊บ นี่ครับ กดลงล็อกสลัก ปึ๊บ ด้านข้างก็เช่นกันปึ๊บ ให้ลงล็อกสลัก ปึ๊บ และข้างบน ลักษณะการยึดการล็อกเหมือนกันเลยครับทุกคนครับปึ๊บ เรียบร้อยครับหล่อๆเท่ๆเต็มๆครบๆแบบนี้วิ่งออกต่างจังหวัดได้เลยไปได้เลยเป็นอาทิตย์อาทิตย์นะครับสำหรับชุด Grand Touring ชุดนี้นะครับโอเคสนนราคาสินค้าแต่ละชิ้น แต่ละชุดเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปใต้โพสต์นี้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้นะครับก็ลูกค้าแค่ถ้าเป็น YouTube นะครับกดเข้าไปดูในรายละเอียดข้างล่างเราจะ list ไว้ให้เลยนะครับผมว่าสินค้าแต่ละชิ้นราคาเท่าไหร่นะครับถ้าเป็น Facebook ก็กดดูรายละเอียดในโพสต์ได้เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมแล้วก็ขอบคุณที่อุดหนุนสินค้าของเราแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะครับที่นำรถใหม่ๆกิ๊บกิ๊บ X A D V คันนี้มาให้เราแต่งนั่นเองโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ ครับผมได้เลย เบรกมือครับเบรกมือ